ลูกรักตัวจริง CEO Bulgari ยินดีลิซ่ากับการเซ็นสัญญาครั้งใหม่ ทั่วโลกต่างร่วมแสดงความยินดีหลังรอคอยความชัดเจนกันมายาวนานสำหรับการเซ็นสัญญาครั้งใหม่ระหว่าง Blackpink และ YG Entertainment แม้สัญญารายบุคคลยังคงอยู่ในการเจรจาต่อไป หนึ่งในนั้นก็รวมไปถึงจีนคริสโตเฟอร์ บาบิน CEO of Bulgari แบรนด์เครื่องประดับชั้นสูงที่รู้จักกันดีในชื่อ JC Babin โดย JC Babin ได้โพสต์ข้อความแสดงความยินดีลงใน Instagram ระบุว่า นี่คือความสุขอันยิ่งใหญ่ และรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ที่ได้ทราบข่าวของเกิร์ลกรุ๊ป Blackpink ในอนาคตข้างหน้า กับการเซ็นสัญญาครั้งใหม่ในฐานะตัวแทนของ Bulgari พวกเรารู้สึกมีความสุขกับก้าวใหม่ของลิซ่า Global Brand Ambassador ของเราในการตัดสินใจ เป็นหนึ่งในก้าวสำคัญที่เดินหน้าสร้างสรรค์ และผลักดันวงการเคป๊อปสู่ระดับที่สูงยิ่งกว่าเดิม เรียกได้ว่าสาวลิซ่าวง Blackpink เป็นลูกรักของทาง JC Babin แท้จริงอย่างแน่นอนค่ะ เพราะไม่ว่าสาวลิซ่าจะขยับตัวทำอะไร ก็จะมีคุณ JC Babin เป็นคนดูแลและ support สาวลิซ่าเสมอ แบบนี้จะไม่ให้เรียกว่าลูกรักยังไงไหวคะ และนอกจากนี้เองสาวลิซ่าก็มักจะอยู่ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสอยู่บ่อยครั้ง ไม่รู้ว่างานนี้ไปติดต่อทำงานหรือว่าไปอยู่กับหนุ่มเฟเดริกอาโนซึ่งเป็นทายาทของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดของโลก ซึ่งอยู่ภายใต้ของแบรนด์ LVMH ซึ่งมีบูการีอยู่หนึ่งในนั้นนั่นเองค่ะ แบบนี้ทุกคนก็หลงรักลิซ่าแย่แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวลิซ่าในการทำงานแบบนี้ตลอดไปค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า